หัดขับรถเข้าใจไหม
ไม่จบหัดขับรถไม่จบ
เข้าใจ
เออแล้วตอนนั้นน่ะเขาอุ้มแล้วทีเนี้ยรถเขาพังแล้วพี่อะเป็นคนไปช่วยแล้วเขาขึ้นรถพี่มาแล้วมันก็เกมแล้วเขาก็บอกให้พี่ไปหัดขับรถ
เอ๊ะผมงงอ่ะผมลืมมาช่างมันเถอะพี่
งงอ่ะมึงก็ติดใจเหมือนกันไอ้บัส
อ๋อก็ติดใจดิก็ลับหลังพี่บอกพี่ไม่เอาพี่ไม่ยอมอ่ะโอ้โหผมก็นึกว่าพี่จะบอกไม่ยอมอ่ะมันก็เสีย
มึงพูดกูเรื่องนี้เหมือนกัน เออ นี่ก็จริง นี่ก็จริง นี่ก็จริงนี่ก็จริง จำได้ตอนที่ไอ้กูพูดถึงเรื่องการขับรถของบ๊อบใช่ไหม ไอ้กูจำได้เลยตอนน้ำเสียงไอ้ที่แฟรงค์มันทุยอ่ะทุยใส่ไมค์อ่ะที่กูจำได้ไม่ผิดเลยนะ
เออแล้วทำไมมึงไม่บอกมันไปตรงๆ
เออ
โอ้โหผมงงเลยโอ้โหแบบยังไงกันก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
บอกอะไรวะพี่
ไม่คือสำหรับมึงอะบ๊อบมันก็ไม่ได้ขับตึงถูกไหมล่ะ มึงก็มาบอกมันไปตรง
ไอ้เหี้ยเดียวด้วยเลยไอ้สัตว์
ไม่ที่ผมจำมาว่าตอน
ไอ้เหี้ยเวทเข้าด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเวทเข้าด้วยเนี่ย
ที่ผมจำมาว่าตอนนั้นอะผมลากไปเยอะแล้วแล้วผมไปช่วยเขาด้วยแล้วเขาบอกอะให้ผมไปหัดขับรถ
เขาไม่รู้เปล่าเขาไม่รู้มึงอุ้มเยอะเปล่า
อ้าวพี่จุ
ไม่เอากูพูดจริงๆก็เขาไม่รู้เปล่า ก็เนื้อผ้าไงก็มึงเกมปั๊บเขา ก็ด่าก็ธรรมดาไงแต่ว่ามึงอุ้มไปแล้วหกเคสเขาไม่รู้
เออเขาก็ต้องรู้วะจริงๆนะ หมายถึงว่าไม่มันคนมันอุ้มเยอะมันก็ต้องมีผลงานอยู่แล้ววะ
ก็จริง
มีแต่พี่เซครับที่เห็น
อ้าว แล้วมึงจะให้ใครเห็นอ่ะน้องปิดทองหลังพระมึงจะให้พระหันมาเห็นอ่ะ มีแต่ครูในบอเวลาเออพูดอะไรจุกใน JK เออแล้ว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 เออแล
ผมเออ้ผมเออผมเออเรียกผมเออ
ว ผมเออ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 
ไอ้แต่แฟนก็พูดบ่อยนะเวลาผมเออ
อ้าวแสดงว่ามึงเขาไม่สนใจมึงอะดิ
อุ้ย ใช่ใช่ครับเวลาคนอื่นพูดเออนี่สวยสวยสวยเก่งมากเก่งมากเวลาผมพูดนี่
เออ
ไม่เด็กใหม่เปล่าตอนนั้นเป็นเด็กใหม่เปล่า
เงียบกริบอะ
ก็เลยแบบเอ้ยเด็กใหม่เขาคงยังไม่ไว้ใจเปล่าแบบเอ้ยเออเฟกเปล่าอะไรเงี้ย
น่าจะใช่มั้งครับ
เออคิดเยอะน้องมึงก็คิดทุกเม็ดเลยนี่หว่าเราอะ เอาทุกเม็ดเลยหน่อยจุกยังไงเนี่ย
<laughs> ไปมันไม่ได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟนะหรอก
ใช่ใช่แต่ไม่ได้โกรธ
มาพูดปั่นเฉย
เฮ้ย ไม่ได้โกรธที่อะไรจำขนาดนี้น้องไม่โกรธ
ผมมันจำอย่างเรื่องกูอะ
<laughs>
อารมณ์เหมือนเอางี้เอาคิดง่ายๆนะ อารมณ์เหมือนไอ้เหี้ยอ้อนอะ ที่รอซ้ำกูรอซ้ำพี่ตีอะนั่นแหละที่แฟรงค์โดนบ่อยๆอะ
แต่ออนนี่น่าโดนนะล่าสุดมันทะเลาะหนักวะไอ้จุกเล่าให้กูฟังไง
อืม ก็หนักอยู่นะเห็นเขาบอกว่าหนักแต่ไม่รู้ว่าหนักขนาดไหน
อ่ะเราไม่ได้ไปมึงไม่ได้ไปซงอแซงแงกเสือกหรือบ้างเลยไงเรื่องเนี้ย
ไม่ได้อยู่กับเขาไงกูไม่รู้ต้องถามไปเป๊ป
อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรเอ้ยเอามึงตีตัวออกห่างเกินจุก
ไม่เขาอยู่คนละแก๊ง
เออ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 จะเอาหนีเอาตัวรอดอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่หนีไปคอมเมนต์แล้วผมก็ยังเหมือนเดิม
โอ้โหฮะ
ไม่ใช่ไม่หนี ไปคอมเมนต์แล้ว
นั่นไง
เฮ้ย
เอาเลย
เอาตัวรอดเลยเหรอ
ไม่ใช่กูบอก ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเออ
ไม่ใช่ตอนนั้นกูไม่อยู่ในเมืองตอนมาเล่นเกม
หลีกซ้ายหลีกขวาอย่างเดียวเลยพี่จุกเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วจะให้กูไปทะเลาะกับเขาทำไมอ่ะกูไม่ได้ทะเลาะอะไรกับเขา
ผมก็ยังเหมือนเดิมครับพี่
เออเออแล้วกูจะไปทะเลาะกับเขาทำไมอ่ะมึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูถ้ากูไปเข้าร่วมวงอ่ะเขาไม่โกรธไอออนนะเขามาโกรธกูแทนนะพี่ตีอ่ะ เขาจะมิ้วไมค์กูแทนด้วย
อ้าว
ก็วันนั้นไอออนมันคุยไม่วันนั้น
ตีเป็นอีกแล้วเหรออย่างนี้อีกแล้วเหรอตี
เห็นว่า <laughs> เห็นว่ามึงก็ยังเอาไม่วันนั้นเขาทะเลาะกับไอออนเพราะเขาอยู่แก๊งเดียวกันกูไม่อยู่แก๊งเดียวกับเขากูไม่ค่อยเจอเขาบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอ
ไม่ใช่พี่ตีอะเขาเนี่ยแล้วเขาแบบเขาดีกับอะไรยังตอนเนี้ย
ไม่รู้อะไม่รู้อะไม่รู้เรื่อง
มึงก็เอาอีกแล้วเอาตัวรอดอีกแล้วจริงปะ
ไม่อยากทะเลาะ
เนี่ย
ก็เรื่องนั้น
ทำเป็นไม่รู้นะสุวรรณอะ
เรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยว
ทำเป็นแบบไม่รู้
ก็ไม่รู้
กู
ไม่อะไร
อ่ะก็วันนั้นอะผมนั่งนี่อยู่อ่ะผมก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่รู้ กูไม่รู้จริงๆว่ามันเอาไม่กูไม่รู้จริงๆว่ามันคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยกูไม่รู้ จะไปรู้อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยกูจะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่แต่ว่ามึงอะมึงก็อย่าไปเวลากลับ JK มึงก็อย่าไปปีนเกลียวเขาพี่ๆอะโอเคปะไอ้สองคน
กูไม่เคยปีนเกลียวเขานะ
กูไม่ได้บอกมึงไอ้เหี้ยควาย
เอาโอเคโอเค
หมายถึงมึงสองคนเนี่ย
แต่ตอนอยู่ผมไม่ได้ใช่ครับพี่ผมไม่ได้ปีนเกลียวเลยครับพี่
ครับพี่ผมขอโทษครับพี่ถ้าปีนเกี่ยว
อื้อหือบ๊อบบ๊อบบ๊อบน้องบ๊อบน้องบ๊อบน้องอ๋อแล้วนะมึงอยู่เดียวผ่านไงฮะ
ใช่ครับ
เออมึงอารมณ์
เออมึงอยู่กันบ้าง
คนละสีครับพี่คนละสีคนละสี
เกมดิมึงให้มันอารมณ์เกมไปดิ
<laughs> จูจู กูรู้แล้วมันได้ความเหี้ยมาจากใครไม่ได้มาจากมึงนี่แหละไอ้สัตว์
ไม่มันก็ต้องอารมณ์เกมดิ ถ้าตีแบบเกรงใจมันก็เกรงใจกันดิ
เนี่ยครับพี่จุกบอกว่าคนละสีครับคนละสี
เออไม่มันเกรงถ้า
เออ คนละสีอ่ะคนละสีเข้าใจอยู่แล้วปกติไม่แต่ว่าตอนนั้นมัน JK ไง
เอออันนั้นตอน JK ไม่รู้
แต่นั้นมัน JK ไงมันก็ไม่ควรทำไง มึงถุยใส่ไมค์เลยเหรอมึงหมั่นเคี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ <laughs>
จริงเหรอเนี่ย
มาถุยตอนไอ้นี่ครับพี่ตอนลีโอผาใครไม่รู้บอกว่าพี่บ๊อบมันก็ขับไอ้นี่อยู่นะผมซุยอย่างเงี้ย
ไอ้พัด ไอ้พัดมึงจำได้ไหมน้ำเสียงวันนั้นที่มันโอ้ ทุยใส่ไหมอ่ะเราก็ทุยใส่ไหมอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย เนี่ยมันก็เชื่อมาเห็นปะมันก็โยงมาเห็นปะใช่ไหมมันก็คือทางเชื่อมาเห็นปะ นับจากวันนั้นที่บ๊อบพูดอะนับจากวันนั้นที่บ๊อบพูดอะ
ไม่ อันนี้ในเรียวผ่านอันนี้เรียวผ่านในเรียวผ่านไม่เกี่ยว
ก็ใช่ไงมันอยู่ในใจแฟรงค์คนเดียวมันก็ไม่ได้หมายถึงพวกมึงไงหมายถึงไอ้แฟรงค์คนเดียวไง
โอเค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 
มันก็ฝังใจที่ไอ้นี่คนเดียวไงเนี่ย
ถ้าต้องเคลียร์กับลุงพี่โอเคไหมเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ว่ากูต้องบอกอะเพราะว่าเรื่องใหญ่นะอันนี้ มึงว่าไงน้องไอ้หัวเสือ
ผมว่าก็ต้องคุยอ่ะเพราะตอนที่ผมจบโลพี่บ๊อบผมก็ชุดโดนชุดใหญ่เหมือนกันนะตอนนั้น
มึงทำอะไรผิดตอนนั้นอะ
ก็เขาบอกให้ผมแบบพี่บ๊อบไม่ค่อยมาก็บอกกันให้ผมจบโลพี่บ๊อบอะผมก็จัดให้เลยอะสุดท้ายอะโอ้โหโดนเลยล่ะ
และ
โดน
และรับอยู่คนเดียวไหม
อะไรนะพี่
รับคนเดียวไหม
จะเหลือซอสอะไรล่ะครับ
ไอ้มึงก็บอกเลยว่าวันนั้นมึงเป็นคนอะไรมึงเป็นคนเช็คชื่อ ใช่ไหมที่มึงจบโลอ่ะเออ
ครับพี่
ทำไมมึงถึงโดน
อ๋อ
เขาบอกอะพี่บ๊อบไม่ค่อยมาจบโลกันเลยอะโอ้โหผมก็จัดให้ตามระบบอะสุดท้ายเรียบร้อยเลย
ใครอุ้มเองอุ้มเหรอ
อะไรนะพี่เอาไปหลุมแล้วพี่บ๊อบจบโลพี่แต่เขาไม่ยอมตายพี่
เอาไปหลุมเลยเหรอมึงจะฝังเพื่อนกูเลยเหรอเนี่ยมึงไม่เชิญกูไปงานศพมันหน่อยเหรอวันนั้นละ
ผมขอโทษวันนั้นผมขอโทษไปแล้วครับพี่
ไอ้มันก็บอกว่าตามระเบียบของกฎแก๊ง
ไม่ก็ระเบียบก็ส่วนระเบียบกูไม่ได้อยู่ในระเบียบไงตอนนั้นอ่ะกูไปงานศพไงกูจะไปงานศพไง
ถูกไหม ระเบียบกฎแก๊ง แม่ก็ยังไม่ตายไง ยังไม่ตาย
ก็มันจะตายแล้วไงมึงจะให้มันโดนเผาก่อนไงแล้วค่อยเชิญมาไอ้สัตว์
ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ยอมตาย แต่เรื่องนี้ไม่ผิดปัดกูเข้าใจ มึงเป็นคนเช็คชื่อกูเข้าใจได้
ไม่แน่นะกูว่าไม่แน่ลองรื้อไหมล่ะลองรื้อคดีไหมล่ะ
น้ำหนักได้
พอแล้วพี่โอ้โหดีนะตอนนั้นไม่ได้คุยกับลุงอะครับพี่โอ้โหดีนะพี่บ๊อบยังกลับมาเป็นคนได้
เออพรุ่งนี้ทีเดียวเลยเดี๋ยวพี่ว่า
โอ้โหแต่มันผ่านไปแล้วนะครับพี่
อ๋อแฟรงค์มันยังชอบเรื่องอดีตเลยก็น่าจะชอบปะพี่ว่า
ไม่เป็นไรดีกว่าพี่เดี๋ยว
ไอ้จุกแผลนี้อ้าวคืออะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ ก็ตอนแรกอ่ะเอ้ยก็ตอนแรกอ่ะไอ้แฟรงค์มันมีประเด็นนี้
เขาเรียกว่าแผลอะไรนะ
แล้วมันออกไปแล้วแปลว่า
คืออะไรเนี่ยแผลคันเร่งเหรออันนี้คือแผลคันเร่งเนี่ย
ไอ้คนที่ <laughs> แฝงกันเร่งแปลว่าไอ้คนที่ทำให้ไอ้แฟรงค์เจ้าของแผลไม่พอใจแล้วอันนี้ไม่พอใจแล้ว
คือเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
จริงไหมไอ้พัด
อ้าวน้องมึงโดนไหมเนี่ยที่โรงพยาบาลอ่ะ
ไม่เป็นไร เราคอยไปช่วย
อะไรนะพี่จุกโอ้โหยังเจ้าอีกเหรอพี่เขาจะคุยกับลุงแล้วนี่พอก่อนไหม
อะไรเอาไม่เกี่ยวดิมันนี่มันไอ้นี่ แผลก่อนไม่ได้แผลเลี้ยวพาด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันคุยได้เดี๋ยวคุยได้มันคุยแค่เรื่องอดีตเฉย
เออ
คือยังไงเนี่ยพี่ผมงงไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย
โอ้ยฟอร์มงงอยู่แล้ว
เอาจริงคือมันรู้เหรอจริงๆคือจริงๆคือมัน
ครับพ่อพระเอกเมื่อกี้ผมกับพี่ด้วยล่ะ
อ้าวแสดงว่ามึงก็รู้เรื่องเนี่ยแล้วมึงจะแกล้งถามทำไมวะ
ฮะผมไม่ได้ฟังพี่เมื่อกี้ผมขอโทษครับพี่
เรื่องอะไรเนี่ยมึงหมายถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จุกเขามาถามผมแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังผมก็เลยมาถามอีกทีว่าคืออะไร
ถามอะไร
อ้าวก็เมื่อกี้พี่บอกว่าใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ฟังก่อนหน้านี้
อะไรใช่ไหมคืออะไร อะไรอีกอะเรื่องอะไรอีกอะไปถามอะไรอีกอะ
อ้าวเมื่อกี้พี่ยังเรียกผมอยู่หยกๆอยู่เลย
เรียกอะไรเรียกตอนไหน
เออเออเออเอาเลยเออดีแล้วไม่ต้องเรียกก็ได้
เออ
เข้าใจแล้วพี่จุก
กูไปพูดตอนไหนอีกพัดเอาอีกแล้ว ทุกเรื่องที่มึงคุยนี่มันมีกูตลอดเลยนะ
โอ้ คนพูดไม่จำเว้ยคนฟังไม่ลืม
เออเมื่อกี้พี่ได้ยินเขาเรียกไหม
ใครเรียก
พี่อะ
เรียกไปว่า
คนพูดไม่จับคนฟังไม่ลืม
ไม่ต้องหรอกพี่ก็นั่นน่ะสมาธิสั้นไม่ต้องจำหรอก
ไม่เรียกอะไรเอาดีๆเอาดีๆมึงรู้กูงงมากเนี่ย
คนพูดไม่จับคนฟังไม่ลืม
ก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันผมก็ไม่รู้แล้ว
อ๋อเออ
พี่อะไรวะ มึงจะคมมึงก็คมกันตรงนี้เลยเหรอ
กูก็งงกับมึงเนี่ยตอนเนี้ยมึงพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ผมก็งงเหมือนกันตอนเนี้ย
ถามมึงเรื่องอะไร
พี่อะชอบลืมเวลาพี่พูดอะ
ไอ้กูพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่พูดถึงรวมๆพูดถึงภาพรวม
พูดว่า อะไรไม่เคยลืมอะกูจำได้ทุกคำพูดของกูอะ
ลืมไหมสวัสด
ไม่ลืมอ้าวไอ้เรื่องไอ้เอางี้มึงเคลียร์ไม่มึงก่อนที่มึงจะเคลียร์กับแผลบ๊อบกับลุงนะมึงเคลียร์กูก่อนมึงบอกว่ากูไม่ได้เป็นคนพูดบอกว่ากูบอกว่ามึงไม่นึกถึงบุญคุณเขาเหรอที่เขาไปช่วยเคสมึงบอกว่ามึงไม่ได้พูดมึงบอกว่ากูไม่ได้พูดสองคน
ก็เมื่อกี้หยกหยกอะผมก็ไม่รู้แล้ว อ้าวผมไม่รู้ก็ผมไม่รู้แต่ผมก็กะใส่ไฟเลยแหละอันนั้นอะ
มึงบอกว่ากูแต่งเรื่องและไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เห็นป่ะเนี่ยมึงอคติกูเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าวก็พี่ชอบเอาผมอะผมก็ได้เอาคืนอะ
ไม่เอาแล้วกูเคยพูดอย่างนี้ต่อหน้าลุงไหม
ก็ไม่รู้อะผมก็เอาก่อนเลยแหละ
เออ แล้วเป็นเรื่องเนี่ยแล้วไอ้เวทก็บอกเนี่ยไอ้ถ้าไอ้เวทไม่พูดเนี่ยเขาก็บอกว่ากูเป็นเด็กเหี้ยอย่างเงี้ย ทุกเรื่องอะ อะไรเงี้ย มึงบอกว่ากูเป็นคนไม่พูด กูพูดมึงบอกว่ากูจำคำพูดไม่ได้กูพูดกูจำได้ทุกคำพูดแต่มึงบอกว่ากูไม่ได้พูด จริงไหมเนี่ยมึงก็ไม่จริงมึงก็บอกดิว่าไม่จริง
ไม่จริง
นะ
ไม่รู้
น่ะเห็นป่ะมึงยังบอกว่าไม่จริงเลยขนาดเชื่อเวทเป็นคนยืนยันให้กูได้แท้แล้วเนี่ย
อ้าวขอโทษแล้วกันพี่จบไหมเคลียร์ไหม
โอ้
เออขอโทษขอโทษ
เถียงน้ำลายกระเด็นอ่ะ
เออเคลียร์ไหมพี่
มันเถียงน้ำลายกระเด็นเลย
ขอโทษครับพี่
เคลียร์จบไม่งั้นจบ
มันเถียงแบบเฮือก
แล้วพี่ชอบลืมอันนี้จริงไหม
เรื่องอะไร
สุดท้ายอ่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้พี่เรียกผมแล้วอยู่ดีพี่ก็บอกว่า
ไอ้เพชรเพิ่งยืนให้กูเมื่อกี้
เรื่องอะไรเรื่องอะไรผมก็งงแบบพี่เป็นคนเรียกผมเอง
ไอ้เพชรยืนให้กูเมื่อกี้
เรื่องอะไรอย่างก็งงเหมือนกันเนี่ยแล้วไปเรียกมึงตอนไหน
ผมก็งงเหมือนกันเพราะผมไม่ได้ฟังแล้วผมได้ยินพี่เรียกผมก็เลยทับมา
แล้วกูก็งงเหมือนกันเนี่ยงงเหมือนกันเนี่ยตอนนี้พูดถึงเรื่องอะไร
เออถ้างั้น
โอ้
งง
ช่างมันนะ
งง
ไมเกรนผมจะขึ้นแล้วมาตอนเนี้ย
งงเหมือนกันเนี่ย
งง งง งงอะไรวะ
มันบอกว่ากูเรียกไปคุยอะไรกับมันกูไปเรียกมันตอนมีแต่มึงอ่ะเรียกกูไปนู่นแล้วมึงก็เรียกไอ้แฟรงค์มานี่
ไอ้ตรงนี้อะไรหมายถึงตรงนี้
อะไรเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้โหไม่รู้ลืมไม่ได้ฟังได้ยินแค่ตอนเรียก
เออ แล้วจะลืมอะไร
เฮ้ยกูว่ามึงน่าไปทำเพลงกับพวกยังกูนะพวกมึงอะกูว่านะ
งงเลย
จริง
กูเริ่มงงจัดเลยตอนเนี้ยเริ่มพูดถึงเรื่องอะไร
กูว่ามึงน่าจะเริ่มไปหาทำเพลง กับพวกแบบ แนวนี้น่าจะเหมาะนะกูว่า
เออพี่จุกอะพูดไม่คิด
อะไรมึงอะไรมึงอะพูดไม่คิดตอนเนี้ย
โอ้ ยาวอะคืนนี้เอามึงเถียงกันเลยคืนเนี้ย
มึงพูดไม่คิดกูอะรู้มึงอะพูดไม่คิดไปมึงไปฟังเพลงยังกูอะไอ้พูดไม่คิดอะ
อ่ะสรุปมันเรียกไหมจะมึงเรียกได้เรียกไหมเมื่อกี้อ่ะ
กูไม่ได้เรียก
เอาเรียกไม่รู้เลยเรียกเดินมาเลยใช่ไหมไอ้พัดอะไรนี่แหละผมโอ้โห
ไม่ได้เรียกพัดไม่ได้เรียกครับไม่ได้เรียกเลยครับพัด เรียกอะไรครับ เรียกยังไงครับ เอาอะไรมาเรียก
ไม่รู้ครับสมาธิสั้นอะจำไม่ได้แล้ว
มึงก็ยืนกับกูอยู่ใน 5 4 5คนกูจะไปเรียกมึงทำไม ฮะกูถามหน่อย
พี่ก็ถามตัวพี่เองว่าผมก็ไม่รู้
มึงถามตัวมึงเองเหรอว่ากูไปเรียกมึงตอนไหน
ไม่รู้อีกแล้ว
กูงงอ่ะมึงจัดเลยตอนเนี้ยเราบอกกูเรียก
มึงวัดกันไปเลยไหม1-1อ่ะ
มึงเอาไหม 1-1
ผมบอกตรงๆเว้ยพี่จุกพี่แบบไม่นี่จริงเว้ยแบบพี่แบบพวกมึนอะ
เออเออสุวัสด์ โอกาสมาแล้ว
โอกาสมาแล้วนะโอกาสมาแล้วโอกาสมา
โอกาสมาแล้วสุวัสด์
เออจบโลหรือเปล่า
1-1 ไป
พัด
1-1 ไป
1-1 ไป
เออเออ
จบโลมาดิตาย
เอา
มาเดี๋ยวจบโลนะ
จบโล
มาดิเอาดิเอาดิ
จบโล OC จบโล OC
มาดิมาดิมาดิ
ได้จบโล OC ทั้งในเกมทั้ง OC
ได้
เออ
ก็ได้
ได้ได้
ไม่ก็คือมีสองไฟท์ไงมีสองไฟท์มีในเกมหนึ่งแล้วก็นอกเกมหนึ่งไง
กับ ได้
โอเคปะ
มาเลย
ได้มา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  เอาไปไปร้านกว้างเลยร้านกว้างเลยร้านกว้างเลย
ไปจบโล
อ่าไอจูมีโอกาสแก้ตัวนะที่ไฟท์ชีวิตจริงนะ
ต้องการวันนี้มานานละ อ้าว ได้ชีวิตจริงผมก็ได้
เอา OC เอา IC กูจบนะ IC กูจบตายกูตายนะ
ก็เออไอซีก็ตายจบโล
แต่ OC ไม่ OC มึงออกมานะตอนนี้มึงออกมาเลยนะมาแกได้จริงนะ
ได้ แต่ยังไม่ว่างตอนเนี้ย
ได้จุดเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปไลฟ์สดด้วยเอา
ตอนนี้ยังไม่ว่าง
เออ เออไม่ว่างเลยนักเลงมันต้องว่างนักเลงมันไม่มีเวลาไม่มีว่าง
ตอนนี้ผมไม่ว่าง
นะ
ไม่รู้ว่าแต่พี่ต้องจบโลด้วยผมไม่สนด้วยอันนี้
กูไม่จบก็ OC ไม่ออกมา มึงไม่ออกมามึงก็ออกมาก่อน OC
ไม่เอาขี้เกียจเอ้ยไม่ใช่
น่ะเห็นป่ะ นักเลงขี้เกียจมีด้วยอ่ะนักเลงขี้เกียจอ่ะนะ
อะไร
ยังไหวไหมนี่ไอ้ยังไหวไหมน้องชาย
พี่จุกอะโอ้โหตัวกระเปียกนึงผมตบหน้าร่วง
โอ้ยครับครับพ่อกินเวนมผงรสโอวัลตินมาเลยไอ้เหี้ยไอ้เส้นเลือดไอ้ขึ้นอยู่กับไอ้ข้อมือไอ้รู้จัดเลย
โอ้โห
แต่ผมไม่ได้อันนั้นผมไม่ได้ชวนะผมออกกำลังกายนะ
เออไม่มึงไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
เส้นเลือดที่แขนผมอะ
กูไม่เชื่อ
ผมยกดัมเบลนะ
กูไม่เชื่อ
กระบีบไปนั่นนะ
กูไม่เชื่อ
อ่ะแล้วพี่บอกว่าอะไรว่าผมชักประมาณนั้น
เออถามเวลาด้วย
โอ้ นั่นพี่เองครับไม่ใช่ผมครับ ไม่รู้นะพี่จบโลนะพี่โดนผมนะ
พี่เดี๋ยวผมมานะพี่
ไปไหนไปไหนยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้
โอ้โหไอ้แล้วเว้ย
มึงจะไปไหน
จะไมเกรนจะขึ้นนะเนี่ยจะไปดูดบุหรี่เนี่ย
อะไรมึงบอกเลิกดูแล้ว
โอ้โห ดูดบุหรี่ด้วยเหรอวะมึง
ไหนมึงบอกว่าเลิกดูแล้ว
คุยกับพี่ที่ไร
มันดูดบุหรี่นี่มันอายุเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยเนี่ยฮะ
เอ้ยมัน22 21แล้ว
อ๋อ ไอสัตว์
เอาไงพัดมึงจะช่วยแพงยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย
ช่วยแล้วโอ้โหก็ตอนแรกเขาบอกไม่ยอมอ่ะโอ้โหผมก็กะแบบคิดว่าเขาไม่ยอมอ่ะโอ้โหสรุปยอมอ่ะโอ้โหยังเสีย
ขึ้นมาขึ้นมา เอาตกลงก็คือมึงจะไม่ให้เขามันจะไม่ให้มันยอม
อะไรนะ
มึงจะไม่ให้มันยอม
ก็มันเสียหน้าก็ตอนแรกตอนแล้วหลังพี่แฟรงค์บอกว่าอะไรบอกขับอย่าอะไรแบบขับไม่นี่โอ้โหแล้วทีนี้ไปยอมโอ้มันเสียจัดเลยเว้ยพี่
อะไรมึงเอาไงถึงหูลุงอ่ะถ้าไม่ยอมอ่ะถ้าไม่ยอมแล้วถึงหูลุงทำไง
อะไรนะพี่ เขาไม่รู้แล้ว
ก็ให้มันหาผู้หญิงสักคนหนึ่งอะตายไปกับมันอะ
เออ เอางี้เอางี้บ่อยแฟงทักเฟซกูมาเดี๋ยวกูโอนนี่ให้โอนค่าเบียร์ให้ขวดนึงแก้เครียดมันอ่ะวันเนี้ย ถือว่าเป็นการขอโทษที่
ไม่แต่เผื่อพี่จะลืมไปนะจบโลก่อนไหม
กูไปยุกัน อันนั้น OC มึงก็ออกมาดิ OC มึงออกมาหากูดิ เอาดิ
อะไร
ออกมาหากูดิบางแค
ก็เอาในเกมก่อนเคลียร์ทีละอัน OC ผมเอาพี่แน่อยู่แล้ว
ไม่กูไปได้เลยตอนเนี้ยรถกูกลับมาแล้วมาเอาไหม
อะไร
เดี๋ยวกูไปเลย
ไม่ว่างอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้
<laughs> นักเลงไม่ว่าง
อยู่การ
ครับเพราะนักเลงไม่ว่างเพราะนักเลงธุระเยอะ
มันไหวใช่ไหมวะ
แหมท้าคนนั้นคนนี้ไปหาบอกว่าจะไปจริงก็ไม่ว่างแหม
อะไรครับ ก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น
โอ้นักเลงก็นักเลงไม่ว่าง ไอ้ได้อยู่ไป
สรุปแผนนั้นเคลียร์นะที่พี่ชอบมาเถียงกับผมอะสรุปเคลียร์ไหม
โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์อ่ะมึงขอโทษกูเลย อ่ะพี่ขอโทษเองได้ไหมขอโทษ
อะไรนะ
อ่ะขอโทษถือว่าขอโทษกัน
ไม่แต่พี่ต้องยอมรับนะว่าสรุปเรื่องขอของอะไม่ใช่ผมนะคือพี่นะเรื่องขอของ AED อะไรพวกเนี้ย
อ่ะ พัดมันเขา
เวทตายเวทตาย
เอาอีกแล้วมึงก็ไปเชื่อมันอีกแล้วก็บอกอยู่ว่ามันพูดถึงแก๊งเรากูจะไม่มาปากตอแหลเราไม่ได้พูดถึงแก๊งเรา
อ่ะก็เขาบอกอยู่ว่าพูดดีแล้ววันนั้นพี่มาบอกพูดถึงผม
แล้วมึงไปเชื่อ เขามึงไปอยู่เขาไปไปพัดไปดีจีอ่ะ
ไม่ไปผมไม่ชอบดีจี
ไอ้เหี้ย เออ ถ้ากูตอแหลมึงจะตอแหลทำเหี้ยอะไรก็มันพูดต่อหน้ากับกู
อ้าว ก็วันนั้นพี่บอกว่าเนี่ยมึงก็เป็นซะอย่างเงี้ยไอ้บ๊อบมันเลยด่ามึงเรื่องขอ AED อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะกูไม่เคยพูดอ่ะ
น่ะอื้อหือทีนี้บอกไม่ใช่
กูไม่เคยพูดอ่ะ ไม่เคยพูดอ่ะ
โอ้โหวันนั้นเอาเต็มระบบครับ
น่ะ
เอา
เป็นระบบอะไรพัดมึงถามไอ้เวทเนี่ยไอ้เวทเนี่ยเป็นคนมาฉุนเฉียวใส่กูด้วยแต่กู
ไอ้จุ่มว่ามันถึงอกกูปะวะ
ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงเอ้ยอาจจะถึงร่างอก
อ้าว อ้าวถึงคอร่างอะไร
โอ้ยโอ้
170 เลยเนี่ย
ย ป้ามึงเป็นเหี้ยอะไรอีกแล้วมึงจะสูงให้ได้เลยเหรอชีวิตมึงเนี่ย
อ้าวพี่เอากับผมไหมล่ะ
เว้ยผู้วัดพอเหอะ จะเอาทีไรไอ้เหี้ยเว้ยแหมเจอเดอะมอลล์บางแคยกมือไหว้ยกมือกลับไหว้มารยาทดีงามนักเลง
อะไรใครยกมือไหว้พี่ใคร
เอาได้ถ้ามึงเอาได้แล้วคราวนี้กูชวนไปแล้วมึงไปเดอะมอลล์ไหมเอาไหม
ไม่ว่างอยู่การ
เอาไหมเนี่ยนะไม่ว่าอีกแล้ว
นักเลงลาบวชไอ้เหี้ย
โอ้ เอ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  ไอเว็บไอแจ๊คมึงกินเวปะ
ไม่
ไม่กินเหรอ
ไม่
ไม่กินแต่กินดอยคำเหรอ
กิน ไม่กิน
เออเอ้ยไอแจ๊คกูไปติดใจนี่เว้ยที่มึงพากูไปกินอ่ะที่มึงพากูไปซื้ออ่ะไอเงาะกระป๋องไส้สับปะรดอ่ะ
โอ้โหฉ่ำเลยนะฉ่ำเลยนะ
เออแล้ว แล้วกูไปโลตัสมาแล้วกูมันมีอยู่7กระป๋องอ่ะกูเอามา7 กระป๋องอ่ะ
มึงกดโอ้ โห
กระป๋องละ100ไอ้เนี่ยกระป๋องละเกือบ100อ่ะ99
เหี้ย
บาทอ่ะ
100 กว่าบาทไอ้สัส
ไม่ที่โลตัส99 บาท
อ๋อ
เออกูกดมา7กระป๋องอ่ะ700อ่ะ
โอ้โห
แทบร้องอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกิน
มึงไม่มึงโดนกลัวหวานล่อเหรอ
เออกินไม่ถึง3 วันอ่ะไอ้เหี้ยหนมล้ามาโดนหนมล้า
โอ้โห 3 วันเลยเหรอ
เออกินไม่ถึง3 วันอะ7 กระป๋องอ่ะนั่งซดอยู่หน้า
เอ้ย
stream อ่ะ
เหี้ยกินโหดเกินเอางี้แดกตัดขาดีกว่าไปมึงอะไป
ไอ้เหี้ยแต่มันอร่อยจริงเว้ยไอ้เหี้ยแบบว่ามันกูอยากกินผลไม้ด้วยไง
เดี๋ยว มันชุ่มฉ่ำอะฮะมันชุ่มฉ่ำอะ
เออแต่ว่ากูไม่ได้ซดน้ำเลยกูกินน้ำอย่างเดียว
มึงก็ให้นี่มันกินมึงดิไอหัวเสือเนี่ย
มันไม่กิน
ช่วงนี้ผมไอ้นี่อยู่อะพี่ต้องแบบฟิตครับพี่
<laughs> มันวิ่งไปไหนอะมันวิ่งไปแล้วก็วิ่งมาเว้ย
ใคร
ไอ้เหี้ยอะไรต่อคนนั้นอะ
ก้าวเดีย
มันไปแล้วมันหนีแล้ว
โดนหวานล่อนะอย่างเงี้ยไอจู่ก็เรียกว่าโดนหวานล่อนะ